สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนๆผู้นิยมพระเครื่องและสิ่งลี้ลับนะครับวันนี้ผมลุงต้อยปลากัดก็มีเรื่องที่คิดว่าสนุกนะครับเป็นเรื่องผีนะครับเป็นเรื่องของวิญญาณนะครับอ่า ก็ขอให้ชื่อชื่อเรื่องนี้ว่าสัญญากับผีนะครับเป็นเรื่องของคุณมงคลนะครับ รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองห้าห้าหนึ่งเลขที่ออก ศูนย์ หนึ่ง สอง หก ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง หก ห้า สาม เสียงรายงานผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งของรัฐบาลดังออกมาจากวิทยุ เครื่องที่เพื่อนๆร่วมบริษัทหลายคนของเขากำลังมุงฟังกันอยู่บางคนแม้ว่าจะไม่ได้ลุกไปฟังก็ยังอุตส่าห์งิและเอี้ย เงี่ยหูฟังเอา และหยุดมือหยุดงานที่ทำอยู่ในมือลงชั่วคราวอาจจะมีก็แต่มงคลที่กำลังนั่งปล่อยความคิดล่องลอยไป ไม่ได้สนใจฟังการออกหวยเหมือนกับเพื่อนๆคนอื่น ร่วมงานในในออฟฟิศของเขาเพราะเขากำลังกังวลถึงเรื่องเงินที่จะต้องหามาเคลียร์ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่าบ้านเขายังไม่มีจ่ายเลยสักอย่างเพราะเขานำเงินเดือนทุกบาทมอบให้สองชายฉกรรจ์ที่มาตามทวงเงินค่าพนันบอลถึงที่บริษัท ซึ่งเขาจำเป็นต้องให้มิฉะนั้นอาจมีรายการเจ็บตัวและอับอายเพื่อนในบริษัทเป็นของแถม ตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึงกลางเดือนนี้เขาขอค้างค่าเช่าบ้านมาตลอดมงคลถอนใจหนักๆมันเป็นความผิดของเขาเองแท้ๆที่หลงไปเล่นพนันบอลเข้าจนเป็นเหตุให้เขาต้องมานั่งกุ้มอยู่ที่โต๊ะทำงานแบบนี้แต่เขาก็ต้องสะดุ้งและออกจะรู้สึกหงุดหงิดเมื่อมีเพื่อนคนหญิงผู้หญิงคนหนึ่งในบริษัทเดินมาจับแขนเขาเขย่าเฮ้ยมงคลแกถูกหวยสามตัวบนตรงๆเลยเว้ยถูกแล้วนั่งเงียบเลยนะเอง มงคลตะลึงในคำบอกเล่าของเพื่อนหญิงอาการหงุดหงิดที่กำลังจะก่อตัวหายไปในบัดดลเขาเพิ่งจะนึกขึ้นมาได้ว่า เขาแทงหวยส่งๆไปในตอนเที่ยงที่เพื่อนมาชวนเขาไม่มีเงินจึงแทงส่งเดชไปยี่สิบคูณยี่สิบเพื่อตัดความรำคาญแต่ดันถูกเข้าจนได้มงคลลุกขึ้นอย่างตื่นเต้นรู้สึกดีใจและโล่งอกไปหมดเขาถามเพื่อนย้ำให้แน่ใจจริงเหรอวะออกอะไรก็จริงสิวะก็ออกหกห้าสามตรงๆ ก็เองแทงข้าจำได้มงคลทรุด ตัวลงนั่งบนพื้นโต๊ะทำงานอย่างโล่งอกแม้จะเป็นเงินแค่แค่หมื่นกว่าๆที่เขาจะได้รับแต่มันก็ช่วยให้เขารอดตายไปได้จ่ายค่าห้องค่าน้ำค่าไฟก็ยังเหลืออีกกว่าครึ่ง เสียงเพื่อนๆที่ไม่ถูกหวยตะโกนแซวเขากันว่ามีหวยดีไม่เห็นบอกกันบ้างเลยนะมึงมงคลยิ้มแต่เขาไม่ตอบเขาเพิ่งจะนึกได้ว่าเขาได้เลขสามตัวนั้นมาจาก ตอนที่เขาออกไปกินข้าวเที่ยงวันนี้เองตอนที่ตอนขากลับเขาเดินกลับมาเข้าซอยมาพบศาลเก่าๆที่ หักพังล้มอยู่ใต้ต้นไทรตรงกลางซอย และเขากำลังจะเดินผ่านมาแล้ว กำลังกุ้มๆเรื่องเงินก็เลยคิดเล่นว่า หากถูกหวยหรืออะไรที่จะทำให้ได้เงินมาใช้หนี้เงินส่วนที่เหลือเขาก็จะนำมาซื้อศาลใหม่ให้ และพอเขากลับเดินเข้ามาในบริษัทก็ถูกเพื่อนคนหนึ่ง เดินที่เดินผ่านมาถามว่าไม่ซื้อหวยบ้างหรือ เขาจึงบอกเลขมั่วๆไปสามตัว และให้เงินไปสี่สิบบาท เพื่อตัดความรำคาญ เพราะโดยปกติเขาไม่ชอบเล่นหวย แต่ชอบเล่นพนันบอล และอย่างอื่นเสียมากกว่า และก็ไม่คิดว่ามันจะถูกขึ้นมาจริงๆ มันคงจะเป็นความบังเอิญเสียมากกว่า และเป็นโชคของเขาเองทำให้เขาลืมเรื่องศาลเก่ากลางซอยที่เขาลั่นปากว่าจะซื้อให้ใหม่เสียสนิท อีกสามวันต่อมา เข้าวันที่สี่นับวันที่เขาถูกหวย มงคลเดิน ทางมาจากบ้านพักมามาลงรถเมล์ที่ปากซอยที่เขาทำงานอยู่ ตอนนั้นเป็นเวลาเกือบเจ็ดโมงเช้าเขาแล้ว มงคลเดินเข้ามาจนใกล้ถึงกลางซอยที่เป็นที่รกร้างทั้งสองฟากทางเป็นป่ากกและดงตะขบรวมทั้งต้นไทรต้นนั้น มงคลสังเกตเห็นชายชราคนหนึ่งอายุราวๆเจ็ดสิบศีรษะล้าน สวมเสื้อยืดคอกลมสีขาวเก่าจนดูขมุกขมอม สวมกางเกงขาสั้นสีดำเก่าๆใบหน้าซีดขาวจนปนเปกับหนวดเคราที่ขึ้นขาวจนแทบเต็มหน้า มงคลไม่เคยเห็นชายคนนี้มาก่อนเลย ทั้งๆที่เขาเดินเข้าออกซอยนี้มานา นานนับหลายปี คงเป็นคนเสียสติที่ไหนสักแห่ง เห็นมันนั่งยองๆอยู่ริมทาง เขาจึงเดินหลีกออกไป โดยโดนเลี่ยงไปอีก อีกฟากถนนหนึ่ง แต่ก็ก็เหลือบหางตามองอย่างไม่ค่อยไว้วางใจ เขาเห็นว่าชายคนนั้น ยื่นมือออกมาที่เขาโดยหงายฝ่ามือแบมือทั้งสองข้างมาดื้อๆแบบขอขอขอเงินดื้อๆมงคลเบ้ปากอย่างรังเกียจเขารีบเดินจากไปอย่างรวดเร็ว เมื่อกลับเข้ามาที่ออฟฟิศเขาเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆที่มา ที่มาก่อนได้ฟังทุกคนกลับบอกกับเขาว่าไม่พบเห็นชายคนนั้นเลย รวมทั้งเพื่อนหญิงสองคนที่เข้ามาที่หลังเขาต่างก็บอกว่าไม่เห็นชายชราคนนั้นเลยสักคน จนมงคลขมวดคิ้วอย่างแปลกใจแต่ก็ลืมและเลิกสนใจอีกต่อไป และในคืนวันนั้นเองมงคลนอนฝันไว้ว่าชายชราคนนั้นเดินเข้ามาแบมือ ยิ้มยิ้มแต่ไม่พูดอะไรในฝันเขาก็เดินหนีไปอีกจนรุ่งเช้าซึ่งเป็นวันเสาร์มงคลไม่ได้ไปทำงานเขาตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าอาบน้ำและเดินออกไปหาข้าวแกงกินที่ร้านข้าวแกงใกล้ๆที่พักตอนกำลังนั่งกินข้าวอยู่ มงคลหันหน้าเข้าเข้าหาร้านโดยมีตู้กระจก ขายของอยู่ตรงหน้าแวบหนึ่งที่มงคล เหลือบมองดูกระจกจากเงาสะท้อนเขาทำทำให้เขาเห็นว่ามีร่างชายชราคนนั้นยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของร้านและกำลังมองตรงมาที่เขาอยู่จนมงคลต้องหันกลับไปดูแต่ที่ตรงนั้นกลับว่างเปล่าและเมื่อมงคลกลับมาดูเงาที่กระจกอีกครั้ง ก็ไม่มีร่างของชายคนนั้นอีกแล้วมงคลยิ้มหัวเราะกับตัวเองที่ตาฝาดแต่เช้า เขากินอาหารจนอิ่มจ่ายเงินและเดินกลับขึ้นห้องพัก จนค่ำวันนั้นหลังจากที่มงคลกินข้าวอาบน้ำแล้วก็มานั่งเอนพิง ผนังห้องดูรายการโทรทัศน์เพลินอยู่แต่หางตาเขา เหลือบเห็นเงาร่างคน มายืนอยู่ที่นอกหน้าต่าง ตรงนอกชาน ข้างห้อง ชายเป็นชายชราสวมเสื้อสีขาวลางๆมงคลลุกขึ้นเปิดประตูมุ้งลวดออกไปดูก็ไม่เห็นใครที่ไหนมีแต่ผ้าขนหนูสีขาวที่เขาตากอยู่ ไอ้บ้าเอ้ยผ้าขนหนูเรานี่เองตกคืนนั้น มงคลฝันซ้ำคล้ายๆเหมือนเดิมแต่ในคราวนี้ใบหน้าของชายชรานั้น กลับไม่ยิ้มแย้มเหมือนเดิมอีกต่อไปคราวนี้ยื่นมือออกมาแบบหน้าตาเฉยเมยในแววตาออกดูดุเกิน ดุขึ้นมาด้วยจนเขา ตื่นขึ้นมาด้วยใจหวาดหวาด จนรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนักแต่เขาก็ยังคิดว่าเป็นแค่ความฝันเท่านั้นจนกระทั่งเช้าวันจันทร์มงคลเดินลงรถเมล์และตรงตรงนั้นเขาพบชายชราคนอีกครั้งคราวนี้ชายชราไม่ได้แสดงอาการยื่นมือมาขออีก แต่นั่งนิ่งถลึงตาจ้องมองเขาที่เดินผ่านมาอย่างโกรธเคืองเขาทั้งที่เขาก็ไม่เคยรู้จักชายชราคนนี้มาก่อนเลยแม้แต่น้อย จนมงคล ต้องรีบเดินหนีและอย่างไม่ไว้วางใจในตัวชายชราคนนั้นเขาพูดปนบ่นกับตัวเองเบาๆสงสัยจะบ้าอยู่ๆก็จ้องเราอย่างโกรธเรามาเป็นสิบปีสิบปีสิบชาติ ที่ทำงานมงคลเล่าเรื่องความฝันของเขาและชายชราที่พบให้เพื่อนๆฟังหลายคนหัวเราะและ บอกว่าเขาคิดมากหรือไม่ก็เป็นแค่ หรือไม่ก็เป็นฝันที่เลอะเลือน มีแต่สมทรงเพื่อนหญิงคนหนึ่งที่เขาเคยบอกว่า ก็เคยเล่าให้ฟังมงคลแกไปบนอะไรที่ไหนมาหรือเปล่าวะไม่มีฉันไม่เคยเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วเหลวไหล สมทรงพยักหน้าแต่พูดทิ้งท้ายก่อนเดินกลับไปที่โต๊ะทำงานของเธอว่าถ้าไม่มีก็ถ้าไม่เคยก็ไม่ไม่เป็นไรแต่จะอย่าไปเที่ยวพูดขออะไรไว้แล้วลืมหรือพูดแบบส่งๆล่ะ คำพูดของสมทรงทำให้มงคลได้คิดถึงเรื่องที่เขาพูดกับศาลเก่าๆกลางซอยเอาไว้ก่อนถูกหวยแต่เขาไม่คิดว่ามันจะใช่ มันแค่เป็นเรื่องบังเอิญเท่านั้นและนั่นเป็นความคิดของเขาเพราะตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วทำให้เลิกสนใจเรื่องที่จะ เรื่องที่สมทรงเพื่อนร่วมงานผู้หญิงคนนี้พูด คืนนั้นเขาหลับหลับตื่นตื่นรู้สึกอึดอัดเหมือนมีคนมาจ้องมองและมองและมาเขย่าแขนขาของเขาในยามที่เขาหลับตาลงจนราวเที่ยงคืนเขาจึงหลับตาลง มงคลมาสะดุ้งตื่นอีกครั้งเมื่อขาสองข้างของเขาถูกกระชากอย่างแรง จนก้นของเขา ถูกลากมาที่ขอบเตียงมงคลผุดลุกขึ้นนั่งที่เบื้องหน้าของเขามีร่างของชายชราคนนั้น ยืนชิดกำแพงห้อง ยกมือชี้หน้าเขาพร้อมกับพูดเสียงดุดันว่ามึงคิดจะโกงกูหรือวะ โกงอะไรกัน ผมไม่โกงอะไรแล้วนี่เข้ามาในห้องผมได้ไงเนี่ยมงคลขึ้นเสียงปฏิเสธอย่างแข็งขัน และถามชายคนนั้น ที่เข้ามาถึงว่าเข้ามาห้องเขาอย่างไร แต่ชายชราไม่สนใจสิ่งที่เขาพูดกลับถลึงตาโปนออกมาราวกับจะหลุดออกมานอกเบ้าชี้หน้าเขาอย่างโกรธจัดตวาดเสียงดังว่ามึงมันคนสับปรับไม่มีสัจจะ พูดอะไรส่งส่งคนอย่างมึงมันสมควรที่จะถูกลงโทษมึงบอกว่าจะสร้างศาลสร้างบ้านให้กูใหม่มึงมันคนไม่รักษาสัญญาคนอย่างมึงมันไม่ใช่ คนที่ดีมันใช้ไม่ได้ชายชราพูดเสียงดังพร้อมกับดวงตาที่โปนถลนออกมาจากเบ้า ห้อยลงมาข้างหนึ่งส่วนอีกข้างโปนคาเบ้าอยู่เช่นนั้นแต่ลิ้นของแกยื่นห้อยยาวออกมาถึงหน้าอกใบหน้านั้นยุบเน่าหนังย่นจนปิ้นหลุดออกมา ห้อยแทบจะหลุดตกตกพื้นจนกระโหลกบางส่วนโผล่มาให้เห็นมงคลรู้สึกตัวตัวเองหวาดกลัวขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเขาพยายามกระเถิบตัวหนีไปด้านหลังแต่ปีศาจชายชราไม่ยอมปลดปล่อยเขาง่ายๆกลับยื่นสองแขนทั้งสองข้างที่ยาวออกมาคอคว้าคอเสื้อเขาดึงไว้ จนมงคลไม่สามารถจะขยับถอยหลังไปได้อีกหัวของ หัวของผีชายชราคนนั้นค่อยๆยืดยาวออกมาจากล่างราวกับงูร้ายยื่นใบหน้าที่เน่าจน ส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปทั่วห้อง ใบหน้านั้นยื่นมาจนแทบชิดใบหน้าของเขามงคลหลับตาปีร้องลั่นห้องและตะโกนออกมาอย่างหวาดกลัวสุดขีดช่วยด้วยผีหลอกผีผีหลอกช่วยผมด้วย และสติสมัญญะของเขาก็ดับวูบไปเลย ในเวลาด้วยความกลัวสุดขีดนั่นเองมงคลมาได้สติตอนสายอีกวันหนึ่งเขาค่อยๆลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างหวาดกลัวแม้จะเป็นเวลาเช้าแล้วก็ตามเขารีบออกจากห้อง โดยไม่คิดจะอาบน้ำและตรงไปที่วัดที่ใกล้ที่สุดเพื่อขอคำแนะนำจากพระ ซึ่งพระท่านก็ได้แนะนำให้เขาไปทำตามที่เขาได้สัญญาเอาไว้โดยเขาได้ไปซื้อศาลไม้หลังใหม่มาตั้งลงตรงที่เดิมของศาลที่พังลงและจัดการนำเหล้า เหล่าตุ๊กตาช้างม้าที่ตกหล่นเข้าไปวางในศาลใหม่อีกทั้งยังนำอาหารคาวหวานและน้ำบูชาถวายอีกด้วยพร้อมกับพวงมาลัยดอกไม้และผ้าเจ็ดสีเท่าที่ พระจะให้ที่ได้แนะนำมาและเขาก็จดมาอย่างละเอียดเขานั่งคุกเข่าพนมมือและตั้งจิตอธิษฐานขอขมาในการที่เขาลืมสัญญาที่ให้ไว้จากนั้นจึงกลับบ้านและนับจากนั้นเป็นต้นมามงคลก็ไม่ได้เจอชายชราหรือฝันร้ายถึงชายชราคนนั้นอีกเลยซึ่งเขาคิดว่าต่อไปนี้เขาก็จะไม่สัญญาลมแรงแรงหรือสัญญาส่งเดชอะไรกับใครที่ไหนอีกต่อไป และนี่ครับคือเรื่องคุณมงคลซึ่งผมก็คิดว่าเป็นน่าจะเป็นข้อคิดนะครับว่า เพื่อนๆก็อย่าไป สัญญาอะไรกับใครแบบส่งเดชนะครับหรือว่าไปบนอะไรกับใครแล้วไม่ได้ทำตามนะครับซึ่งอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จบเรื่องนี้เพียงเท่านี้นะครับ คราวหน้ามีอะไรสวยๆงามๆผมก็จะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ